ครับ วันนี้ครับ อยู่กับปลากัดป่า channel นะครับ ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทอดไข่ครับ ทอดไข่ให้มันฟูให้มันหอมนะครับ ให้มันน่ากินนะครับ ผมไม่ใช้ไข่สองไข่ครับ ใช้ไข่สองไข่ครับ ทอดครับ แต่ให้มันได้จำนวนมากๆ นะครับ แล้วก็กรอบครับ กรอบหอมฟูด้วยครับ ไปครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ทอดไข่ให้หอมให้ฟูให้กรอบครับ ครับ ผมจะใส่ไข่สองลูกนะครับ ไข่จำนวนสองลูกครับ แล้วใส่น้ำปลาสักนิดนะครับ น้ำปลาหมด ครับ น้ำปลานิดนึงครับ ใส่ผงนิดนึงนะครับ ตีครับ ตีไข่ให้แตกครับ ครับ เดี๋ยวไปทอดเลยนะครับ เดี๋ยวให้กระทะแห้งก่อนนะครับ สะล้างใหม่ๆ แห้งแล้วครับ ใส่น้ำมันลงไปแล้วนะครับ ที่ให้ร้อนจริงๆ ครับ ร้อนจัดๆ เลยครับ เดี๋ยวให้ควันขึ้นก่อนนะครับ ควันขึ้นแล้วยังค่อยเทไข่ใส่ครับ วางนี้ก็ตีไข่ไปเรื่อยๆ ครับ ให้เขามันดีๆ เดี๋ยวให้กระทะร้อนๆ นะครับ ครับ มีควันขึ้นแล้วนะครับ ควันขึ้นแล้วเองก็เทเลยครับ เทไข่ลงไปเลยครับ ครับ นี่ครับ ไข่ครับ นี่ก็จะฟูครับ ย้ายให้เขาออกกว้างๆ นะครับ นี่ครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้มันได้กลิ่นหอมก่อนนะครับ ได้กลิ่นหอมแล้วก็พลิกเลยครับ หอมแล้วนะครับ หอมแล้วก็พลิกเลยครับ ครับ เห็นไหมครับ มันจะเหลืองพอดีเลยครับ หอมครับ หอมมาก แล้วก็เอาจานมาใส่เลยนะครับ ครับ นี่ครับ ก็จะได้ไข่ทอดเต็มจานแล้วครับ สองไข่ครับ หอมครับ กรอบครับ แซ่บๆ ครับ กินกับข้าวร้อนๆ นะครับ ที่นี่ ต่อไปก็เอาปลาทอดนะครับ มีปลาอยู่ครับ ครับ นี่ครับ ปลาขาวครับ ปลาขาวหมักแล้วนะครับ หมักรสดี หมักเกลือแล้วครับ ผมก็จะทอดครับ ครับ นี่ครับ ปลาขาว ทอดยังไงจะให้กรอบ ทอดยังไงจะให้น่ากินนะครับ ก็จะใช้ไฟไม่แรงนะครับ ใช้ไฟกลางๆ ครับ ไฟแก๊สนะครับ ใช้ไฟกลางๆ ทอดนะครับ ไข่เต็มท้องนะครับ ครับ ใส่ปลาลงไปแล้วนะครับ ใส่ปลาลงไปแล้ว เองก็ปิดไว้เลยนะครับ ปิดไว้สักพักครับ ให้ด้านหนึ่งเขากรอบนะครับ แล้วยังค่อยพลิกครับ ปิดไว้ครับ ครับ ปลาก็จะสุกดีนะครับ เพราะว่าเองเอาฝาปิดครับ นี่ก็รอสักพักครับ เดี๋ยวมาพลิกครับ ครับ ทิ้งไว้ประมาณ 3 นาทีนะครับ เดี๋ยวมาพลิกฝากันครับ นี่ครับ ปลาก็จะเหลืองพอดีครับ กรอบครับ เดี๋ยวเขาจะกรอบนะครับ นี่ก็ทิ้งไว้อีกครับ ข้างนี้ก็ทิ้งไว้อีกสัก 3 นาทีนะครับ ครับ พอได้ 3 นาทีแล้ว เองก็ตักออกเลยนะครับ เพราะว่าเขาสุกหมดแล้วครับ เหลืองทั้งสองข้างแล้วครับ เองจะเอาเหลืองมากเหลืองน้อยนะก็แล้วแต่นะครับ ครับ นี่ครับ นี่ก็ปิดแก๊สนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ทีนี้น้ำมันที่เหลือนี่ก็เอาไปเทใส่รังมดคันไฟนะครับ มดคันไฟที่อยู่ตามบ้านนะครับ เทลงไปเลยครับ เย็นแล้วก็ได้ ร้อนก็ได้ครับ มดคันไฟเขาจะได้ไม่มีครับ ตามบ้านครับ เห็นรูอยู่ตรงไหนก็เอาไปเทครับ มันเก่าไม่ต้องใช้นะครับ ไม่ต้องเอากลับมาใช้ครับ เอาไปฆ่ามดคันไฟครับ ครับ นี่ครับ ก็จะได้ปลาทอดหอมๆ นะครับ ไข่เต็มท้องนะครับนี่ ช่วงนี้ปลาไข่ มีแต่ไข่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ จงมีความสุขครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ที่ติดตามรับชมช่องปลากัดป่า channel ครับ ก็ขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บกันทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ